สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็สิมารดน้ำ
ดำหัว
ดำหัวจ้าพี่น้อง ย่ามื้อนี้พี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยจ้า
ไป เฮาไปรดน้ำหัวยาเนาะมื้อนี้ก็สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เป็นวันนั้นครอบครัว
จ้า
พ่อบ้านใจกล้าก็สิพามารดน้ำดำหัวอันย่าละกัน ไอ้หัวอาวแล้วก็อีพ่อตู้ที่ว่าเสียไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปเฮาไปกันเลยพี่น้องว่าสิ บรรยากาศไปจังไดพี่น้องไป
เออมันคิดดอก
จะส่งน้ำคุณยายนะคะ วันนี้ วันครอบครัวเด้อพี่น้องวันสงกรานต์วันที่สิบสี่
เอาเลยแต่ว่าดี
กำลัง ค้านขึ้นไปละ
แล้วความลูกความความเก่าดีมีแห้ง แรงเราด้วย
ส่งน้ำอันนี้อัน เอิ้นว่าอีหยังเนี่ยว่า
เนาะ
อีพ่อตู้
เอาเออที่ยังเออที่เฮ็ดบุญ
ต้นประตูมึงก็
ไอ้สงน้ำไอ้พ่อเออพ่อู้ตู้เออ
พ่อต อันนี้เป็นเป็น เป็นผัวยาย
อืมหัวยาย นี่ตู้หัวยาย
นี่พ่อใหญ่ฝรั่งอุกบุกเฮ้เด้นี่อันนี้เป็นเป็นเป็นแฟนของอันยา นี่ จะส่งน้ำยาพร้อมส่งน้ำประตูพร้อมมื้อนี้
เอามาจานคนนี้คือว่ามันมาจานของมัน
สันเลยดิ มาซาพุทธ
บอก
มันจะหาโมงครึ่ง
โอ้
พ่อใหญ่แล้วก็หูจักเด้พี่น้องหูจักนบมือไหวเคลื่อน คนไทยเฮานี่ล่ะเทศกาลเฮาเด้
นี่ อีสานสงกรานต์ น้ำเกลือน้ำเอาละ
ส่งน้ำก่อน
เอาละเออ
ที่พ่อตู้
เออดีดีสุด
พ่อตู้ของพ่อบ้านนะพี่น้อง
บอกเลิกบอกว่าให้ลูกหลานรวยๆเด้อหลาน
เป็นพ่อของพ่ออีกเครือหนึ่ง
เอา เอายุโกะ กำลัง
เสียหน่อยนะเสียหน่อยก็เป็น
เอากำลังพวกอะไรว่าเอา
เสียหน่อยก็เป็นไผ่เนาะ
เอาว่าเถาเลย เอา เอาเอา
You give to him. You can take it.
บอกมัน เออ
Make a wish you take care me.
เออ ไปขนมเลย
Yes, yeah, for my dad.
อืมก็รู้จักเด้เราก็รู้จักอยู่พี่น้อง เราก็จะเฮ็ดนำคือกัน
Yeah, you you pay.
โอ
You speak
้
อืม
German, he understand.
อยู่ดีมีแฮง เด้อปีใหม่คุ้มครองรักษาลูกเต้า
And then give one to
ลูกหลาน
ลูกกับไข่หัวเจ้าเด้อ
ลาวเฮ็ดดีดีลาวเขาก็ดูว่าหลาน
หลานไผ่สนดอก
ทางลูกหลานไผ่พี่น้อง
คน
เสียหน่อยเป็นหลานไผ่
หลานไข่เด้อ ก็ทำลูกเราลูกสาว
ขอให้ถูกเลขถูกลอตเตอรี่เด้อจ้า
อืมบ่เห็นหยังเสียหน่อยพี่น้องขอแต่ถือเลข
ได้เฮ็ดบุญหาบ่เด้อน้องเสีย
ไปเฮ็ดบุญหาจ้าจ้างหมอลำใหญ่ๆมา
เด้ ว่า
หมักหมอลำ
แล้วมากันบักสังวาน
ลำก่อน
เนี่ยไปได้เย็นดีนะนี่
โอ้เย็นไหมพี่น้องใส่น้ำแข็งพร้อมเด้อนี่เด้อพอดีละ
ยะ
Ja, liebe Vater von der Sassiton,
ยา
ยาย
danke dir vielmals, dass ich Sie kennengelernt habe.
สาย
นี่เราก็ว่าเป็นนี่พี่น้อง
Dass ich lange Zeit mit dir zusammen sein darf. Vielen Dank und viel
แล้วก็เป็นแฟนแฟนของน้องน้องพ่อพ่อบ้านนี่แหละพี่น้อง
เออแล้วบอกเนาะ
Yes.
นี่แล้วก็เฮ็ดเป็น
เราจริงสองเราเป็นอยู่เลย
ที่นี่ก็ไทยมันก็ต้องไทยเอาย้ายมาไหม ไปเข้าตรง
โอ้ย My mom say you not think tong
You not think
you not think
เอาล่ะ
you good man you know.
ย่า มาส่งน้ำส่งน้ำแฟนเพิ่น แฟนเพิ่นก็เสียจักปีละฮะ ย่า ก็ตู้หน้าตายจักปีละ
จักปีนะ
จักปี
ต้น
สาวกลัว สาวสามปีละตายตายหนี้จากกัน ยายสาวสามปี
สูงให้อยู่ดีไม่แห้งแต่เกิดดีสูงสุดเจ้าเนี่ยว่าอย่ามากลัวมาคุกดิ
เออเราอยากให้เฮาเฮ็ดบุญ
น่าคิดบุญว่าซั่น
คิดบุญบอกมาเลย
อืม
สามตัวตรง
ตามตัวตรงๆว่าซั่น
เฮ็ดให้คักๆบ่เอาไว้จักทะลุ
เอาอีหลานมัน
ๆอ่ะพี่นา
ง่ายเลยเอาคอมึง
เอานี่เอาไทย
อันนี้พ่อบ้านจ้า
เออ
พ่อบ้านทำส่งพ่อตู้เพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยจ้ะพี่น้อง
แบบบ่
เลี้ยงมาแต่พ่อบ้านยัง ค้านขี้ตุ่มอยู่พี่น้องให้น้าทงน้าพุ่นจ้ะ
โอ้ย ตีกันก็บักกึ้มหัวหมอออกหลอกกัน
ส่งน้ำ
อันนี้บอก
ผู้เฒ่าจ้ามื้อเนี่ย
อ่า
วันครอบครัว
ฝันบอกเลขสามตัวตรงๆเลยนะ
นะว่าแต่เสียหน่อยมักเลขพี่น้องเพราะนานแห้งพ่อบ้านแห้งคักจ้ะ
เออประตูเอ้ย วันวันสงกรานต์ดีมีแฮง
บอกเราไปเกิด
อยู่สวรรค์สันฟ้านะ
อืมบอกเราไปเกิดจ้าเกิดแล้วมากลัวมากลัว
อย่ามากลัวมากลัวได้จะไปฝันหาแน่
เอาเอาเพิ่น
มาสมยานะ
เอาเอายาว
เสือถ้าถอยลงไป
เอาหนึ่งสองสาม ไอ้นางลงอืม ตัวขึ้นแดงๆสิบ่ละ ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามกายกรรมสาม กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันหนึ่งอันใด
กรรมอันหนึ่งอันใด
ที่ลูกเคยล่วงเกิน
ที่ลูกเคยล่วงเกิน
แม้
แม้
ตั้งแต่อดีตมา
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบันนี้
จนถึงปัจจุบันนี้
ขอให้แม่
ขอให้แม่
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ลูก
ให้แก่ลูก
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
แต่บัดนี้
ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุข
ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็น
อยู่ดีไม่แห้ง
มีแห้ง
ความเจ็บจะให้ได้
ความเจ็บอย่าให้ได้
ความไข่ยายมี
ใครอย่าให้มี
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
ขอให้เป็นสุข
พ้นทุกข์พ้นโศก
พ้นทุกข์พ้นโศก
พ้นโรคพ้นภัย
โรคพ้นภัย
พ้นเสนียดจังไร
เสนียดจังไร
จงหายไป จากแก่จากแก่ลูกๆและหลาน ขอให้แม่ โปรดยกโทษ ให้ลูก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด สาธุสาธุ เอาเอาคันให้แม่มันนะเออเอายา
เอายาเด้
ให้ห้าร้อยนะ
อ
เอา
ห้าร้อยเด้อ
เอาเอา กราบแม่ทีหนึ่งลูก กราบแม่ทีหนึ่ง
ครับ
กราบสักขึ้น
กราบจะก่อนลูกกราบจะแบมือกราบลงไปเออจะแบมือทีเดียวลูกกราบ
อันนี้แบมือ
กราบแม่มือ
ทีเดียว
เดียว
กราบ
เออเอากราบแม่กราบทีเดียวเอาสงน้ำให้แม่ไปนะ
สาธุ ดีไม่แห้งเนี่ย
เออ
ความเจ็บจะได้ความไข้
เอาล้างมือก่อนค่อยล้างตีน
มี
เออ
เงินเอานี่
จะขัดล้างไว้ก่อนเออ
เอา
ล้างมือก่อนค่อยล้างตีนเออ
ให้ย่า สุขภาพแข็งแรงอยู่น้ำลูกไปเดินโดน
เอา เอาให้พรลูกในยาก็ได้
อายุมันควรยืนเด้อย่าเด้อคอยจบคอยถึกลอตเตอรี่
เอาเออเอา อืม
รางวัล
เด้อเล่นไพ่ก็ให้ได้กินเขาถึกลอตเตอรี่ที่วันที่หนึ่งได้เอามาให้ลูก
ให้ยายเฒ่าเจ้าพรเด้อ คลิปนี้ก็ส่งไว้พรเบิ่งนำแน่เนี่ยเออ อยู่ทางอเมริกาเนี่ย
แห้งความเจ็บจะได้ความไข้
เอ อเอา
มี
จ้า
ให้ลำลำรวยเฮ็ดอีหยังไปได้สมความปรารถนาเด้
เออ อื มตัวเออ
อ
เอา
เขาดีเลยเตะตีนกำลังแรกพอดีเลย
มีผู้เดียวแล้วเลี้ยงแม่ เออ
ล้างไปเถอะ
สิบ่ได้ล้างหลายมือละ
คือมืออื่นมาเป็นตาชีแตก อีแต่ไม่ยิ่งผู้เดียวเลี้ยงแม่ เออ
นะ
เอา อีนาด
เพิ่งไปเหยียบขี้ไก่มาเมื่อเช้า
เอาวางก้อนไม่ใช่วางก้อนขันจะมาจับวางก้อน
ปาน
อ่ะหดมา
เออ เออเอาหดมือก่อนหดมือก่อนลูก
จังไหน เออ
เออเอา
อย่าดูเด้อสวัสดีสงกรานต์นะคะ
อืม
อยู่ไปสักร้อยปีพันปี
อืมเบิ่งตะพรเด้อ
นะ เห็นเลขแล้วมันเนี่ยหลายๆนะเดี๋ยวสิพาไปซื้อของบ่แม่นลูกเงินลูกดิเงินยาละ
อืม ส่งให้พรมึงเนี่ย <laughs>
จ้า
เออเออ
มา อี
เอา
ถึงเลขแล้วมัน
ไอ้บักกึบมาใช้บักกึบนะฮะ
วันนี้ถึงเลขละ
คอยลำรวยๆ
อู้เย็
ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้
อืม
นเย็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 น
อ
เอา
นะเสียหน่อยอ่ะ
อีเบิง <laughs> อีเบิง
อ่าสวัสดี
อีบึงหน่อย
อีเบิง
ปีใหม่นะคะขอให้ยายอยู่ดีมีแฮ
เอาเอาทายไปไหน
งความเจ็บจะได้ความไข่จะมีเด้อขอให้ถึกเลขถึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
กูจะ ส่งแล้วเนี่ย ให้แล้วเนี่ย
ให้ลูกๆน้ำลายไปโด
เออ
นๆพี่อย่ามาดูไรเด้
สาธุ ให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บใจไร
อ อย่าว่าแต่ความเก่าไรเด้อ
ขอให้ ขอให้ขอให้เพียงของทานเด้อ
เออว่าจังสันบานนี่ ว่าจังสันอีก
อ่า
วันนี้ลูกนี่นะพี่น้อง
ยาย ยาย
พระอันละแต่ว่าเป็นลูก
อืม
ยายหั่นแหละ บวชเป็นพระโดนนะพี่น้องไปสิบกว่าปีละ
ขอถ่ายรูปให้ลูกอยู่ยายเฝ้า คนถ่ายถ่ายรูปกับถ่ายถ่ายอยู่พี่
อืม
นางอยู่พี่
ถ่ายเลย
หายแล้ว
เอาโอ้มามา
อ่า
เดี๋ยวยายเด้อ เออบ่จบด็อกเตอร์มันค่อยตาย
เอา
เอา
เอาอยู่รู้เรื่อง
เออ
ไม่ใช่ล่ะ
เอาถ่ายถ่ายถ่าย
ว่าจะว่าคือบ่ทายบ่ได้หรอกเฮ้ย
เอากำลังเลย
ถ่ายรูป
อืม
เอากล้องธรรมดาแม่เธอ
One two
อืม อืม อืม
one two
โอเค
เห็นน้องเฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำพี่น้อง
แห้งความเจ็บใจไรความไข้อย่างนี้เด้อ
เออ
อืมอืม
น่ากล้ เขาจะไปสิบุ
เออ
อืม
Mom say stay healthy
ไม่ไม่ถ่ายดอกกล้องเนื้อไปสิบุ
no sick.
ลงน้ำพาไปหน่อยลูกป่ะ
ไปห้องไป